สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดคุยเกี่ยวกับดาวพระศุกร์นะคะ ซึ่งได้ทำการโคจรถอยหลังมาเป็นราชาโชคอยู่ในราศีกรกฎนั่นเองค่ะ ดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ดาวหนึ่งนะคะ เมื่อมีการโคจรยกย้ายราศีหรือได้ตำแหน่งกะเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ด้านใดย่อมส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีค่ะ เรามาเช็คดวงชะตาและวางแผนดวงชะตากันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะดาวพระศุกร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ และถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณนั่นเองค่ะ ในวันที่ 27 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 27 กันยายน ปี 2566 ดาวพระศุกร์ดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาอยู่ในราศีกรกฎ นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา และได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากๆ คือเป็นราชาโชคนั่นเองนะคะ ในจังหวะนี้นะคะต้องอธิบายกับชาวลัคนาราศีธนูหน่อยค่ะว่า ดาวพระศุกร์ที่มาอยู่ในเรือนมรณะเป็นราชาโชคนี้เขาได้โคจรถอยหลังมานะคะ ดังนั้นในระยะนี้สำหรับชาวธนูจะมีความโชคดีจากเรื่องราวเก่าๆนะคะ คุณอาจจะได้โชคได้ลาภจากของเก่าได้โชคได้ลาภเป็นมรดกเก่าได้โชคได้ลาภจากคนที่มีอายุเก่าแก่แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ความหมายในเรื่องของสิ่งที่ผ่านมาแล้ว หรือสิ่งเก่าๆสิ่งที่มีอายุอย่างเงี้ยค่ะ จะเอื้อประโยชน์ที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีธนูมากเลยทีเดียวนะคะ ในระยะที่ดาวพระศุกร์โคจรมาเป็นราชาโชคในเรือนมรณะนี้เด่นมากๆนะคือคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากความเป็นความตายด้วย เพราะดาวพระศุกร์มาอยู่ในเรือนมรณะมรณะหมายถึงสูญหายจากลานะคะจากเป็นจากตายได้หมดเลยนะคะนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงไม่ได้คาดหวังได้โชคจากการแก้ไขปัญหาเรื่องราวใดก็ตามที่เป็นปัญหาแล้วคุณลงมือไปแก้ไข มันอาจจะมีเรื่องราวฟลุกๆนอกเหนือจากการแก้ปัญหานั้นตามมาอีกก็ได้เช่นเดียวกันค่ะและชาวลัคนาราศีธนูคะดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริเมื่อดาวอริดาวศัตรูดาวอุปสรรคมาอยู่ในเรือนมรณะเท่ากับว่าศัตรูแพ้ภัยค่ะคนที่เคยไม่หวังดีกับคุณคนที่เคยคิดร้ายกับคุณคนที่เคยจ้องจะทำลายคุณไม่ว่าจะเป็นการทำลายชื่อเสียงหรือว่าทำให้คุณเสียผลประโยชน์ต่างๆนานาเขาจะตีตัวออกห่างไปเขาจะไม่มายุ่งกับคุณแล้วเขาอาจจะอ่อนแรงอ่อนกำลังก็ได้หรือเขาอาจจะไม่สนใจคุณแล้วก็ได้มันก็เป็นไปได้ในหลายๆรูปแบบนะคะและในระยะนี้โดดเด่นมากๆเลยนะที่ชาวลัคนาราศีธนูจะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเพราะดาวพระศุกร์มาอยู่ในเรือนมรณะความหมายของคำว่ามรณะนั้นค่อนข้างกว้างค่ะนอกจากจะหมายถึงสูญหายจากลาจากเป็นจากตายแล้วยังหมายถึงการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหมายถึงการเปลี่ยนจากสถานะหนึ่งไปสู่อีกสถานะหนึ่งหมายถึงการเปลี่ยนจากสถานที่หนึ่งไปสู่อีกสถานที่หนึ่งเพราะฉะนั้นใครที่อยากเปลี่ยนงานถ้าเป็นชาวลัคนาราศีธนูยื่นเรื่องในช่วงนี้ได้เลยค่ะในระยะ1เดือนเต็มตรงนี้มันจะมีจังหวะมันจะมีโอกาสมันจะมีคนช่วยเหลือคุณพอดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันค่อนข้างที่จะลงตัวสำหรับท่านใดที่อยากจะยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะหรือบางคนอยากจะออกจากงานประจำมาเป็นนายตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันค่ะในช่วงนี้นะคะต้องบอกชาวธนูแบบนี้ค่ะว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ในเรื่องของปัญหาภายในของชาวลัคนาราศีธนูปัญหาภายในตรงนี้หมายถึงปัญหาภายในครอบครัวปัญหาภายในองค์กรปัญหาภายในที่ทำงานปัญหาภายในร้านของคุณเองปัญหาภายในอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่สมัยอยากจะสื่อนะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้มันมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเพราะดาวอริมาอยู่ในเรือนมรณะแล้วดาวพระศุกร์มาอยู่ในเรือนมรณะแบบนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดปากเสียงเกิดการทะเลาะวิวาทเกิดความไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันกับคนในครอบครัวกับคนในบ้านหรือคนในที่ทำงานนั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีธนูต้องรู้จักระมัดระวังคำพูดรอบคอบให้ดีคิดก่อนพูดนะคะอย่าใช้อารมณ์ในการพูดการจาและไม่เหมาะที่จะวิพากษ์วิจารณ์ใครในระยะนี้อย่าพูดอะไรที่มันตรงจนเกินไปนะขอให้ประนีประนอมกันก็จะดีที่สุดนะคะในช่วงที่ดาวพระศุกร์มาเป็นราชาโชคในเรือนมรณะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางไกลด้วยนะบางคนได้เดินทางไปต่างจังหวัดบางคนได้เดินทางไปต่างประเทศบางคนได้ไปในที่ที่ไม่เคยไปหรือไปในสถานที่เก่าแก่ไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไปในสถานที่มีความเป็นมงคลแบบนี้ก็ได้หรือไปในที่เปลี่ยวๆก็ได้เช่นกันไปในที่แปลกๆก็ได้นะคะคือมันมีโอกาสที่จะได้ไปเจอกับเรื่องราวที่คาดไม่ถึงนั่นเองนะคะในช่วงที่ดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ในเรือนเสียคุณต้องระมัดระวังของหายค่ะดาวพระศุกร์มาอยู่ในเรือนเสียแบบนี้ดูแลของมีค่าให้ดีดูแลข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวของคุณให้ดีมีเกณฑ์ที่จะหลงลืมง่ายเดี๋ยวลืมกุญแจรถเดี๋ยวลืมกระเป๋าสตางค์เดี๋ยวลืมบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยกุญแจบ้านอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือลืมโทรศัพท์อย่างเงี้ยค่ะไปเดินตามห้างไปเข้าห้องน้ำในห้างไปตามสวนสาธารณะไปตามสถาน สถานที่ราชการต่างๆอาจจะมีเกณฑ์หลงลืมเอกสารหรือข้าวของบางอย่างก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังและรอบคอบด้วยนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มีงานเก่างานค้างคาอยู่หรือแม้แต่กระทั่งเป็นโปรเจกต์เก่าที่คุณเคยคิดอยากจะทำแล้วไม่ได้เริ่มทำสักทีจังหวะนี้เหมาะมากๆนะคะที่จะนำไอเดียเก่าๆหรือว่างานเก่าๆเหล่านั้นกลับมาทำใหม่นะคะคุณสามารถที่จะต่อยอดงานเก่าที่คุณเคยดำเนินมาแล้วต่อได้ไอเดียที่เคยพักไว้เอากลับมาต่อยอดใหม่แบบนี้จะมีมุมที่ดีมากเพราะดาวพระศุกร์เข้ามาเข้มแข็งอยู่ในเรือนเก่าเรือนมรณะแบบนี้จะได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่จากคนที่มีกูจากคนที่เป็นกูรูจากคนที่มีความรู้มีประสบการณ์ถือว่าเป็นจังหวะที่ส่งเสริมตัวคุณได้ดีมากเลยทีเดียวค่ะท่านใดอยากจะทำบุญนะคะสมัยอยากจะแนะนำให้ทำบุญด้วยน้ำอาหารหรือเป็นเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันค่ะก็จะส่งเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะคร่าวๆเท่านี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวธนูทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ